ปลูกสตอจากตลาดง่ายนิดเดียว สวัสดีครับทุกคนพบกับตาภูพาลุยในช่อง YouTube ไร่ภูอ่าวน้อยครับผม วันนี้มาแชร์คลิปปลูกสตอจากตลาดนะครับผมง่ายนิดเดียวทุกคน ง่ายนิดเดียวนี่ฮะ เป็นสตอจากเมล็ดนะครับทุกคน ง่ายนิดเดียวคือทำยังไงครับทุกคนไปชมคลิปกันเลยครับผม นี่ครับสตอที่เราซื้อมาจากตลาดใช่ไหม ก็ประมาณเนี้ย ตอนนี้ฝักคนนี้นะครับ ฝักสตอนะครับทุกคนเราก็นำมาแกะครับผม ดูฝักที่มันแก่ครับผมดูฝักที่แก่มันจะออกดำๆหน่อยเม็ดมันจะเต่งๆอ้วนๆจะไม่ไม่ผอมไม่ฟีบนะครับ เต่งเราก็มาแกะ เอาที่หุ้มเปลือกเมล็ดออกหมดเลยนะฮะเอาจากเนี้ย ให้เหลือแต่เม็ดทั้งเม็ดเม็ดสีเขียวเลยนี่ฮะ เนี่ยทำแบบนี้ครับผม จะแช่น้ำก็ได้ไม่แช่ก็ได้ครับมันเพาะง่ายครับผม เราก็เพาะในขุยมะพร้าวครับผม เอาปลายแหลมๆจุ่มลงไปในในปลายแหลมของของเมล็ดนะครับ จุ่มลงไปทางใต้ก้นถุงนะฮะ มันจะมีปลายแหลมๆแล้วก็จุ่มไปแบบนี้ครับผม นี่ สามวันก็เริ่มมีกริยาครับเจ็ดวันจะเริ่มงอกแล้ววะง่ายมากครับผม เพาะสตอครับผมจากตลาดนะครับใครมีพื้นที่ก็สามารถเพาะเพาะได้แล้วก็ปลูกไว้ได้ต้นหนึ่งบ้านต่อต้นก็โอเคครับผม ต้นหนึ่งปลูกได้แต่มากกว่านั้นไม่ได้มันเป็นไม้ใหญ่นะครับ นี่ครับหลังจากเพาะประมาณเจ็ดวันก็งอกประมาณนี้ทุกคน งอกนะครับ งอกเริ่มงอกเหมือนเหมือนถั่วงอกครับงอกขึ้นมาจากถุง เราก็ พองอกเสร็จแล้วเราก็มาแยกถอนขึ้นมาใส่ถุงเพาะอีกทีเราจะไม่ปลูกก็ใส่ถุงเพาะพันนี้ครับประมาณสิบวันก็มีใบขึ้นมาเนี้ยเนี่ย นี่ทุกคนง่ายมากคราวนี้ถามว่ากี่ปีมันออกฝักใช่ไหมเราจากถ้าเราเพาะเมล็ดก็ประมาณเจ็ดปีครับถ้าเกิดเพาะเมล็ดนะถ้าเกิดเราเอาต้นตอไปเสียบยอดประมาณสี่ปีนะหรือเอาไปทาบต่อก็ประมาณสี่ปีแต่ทุกคนอาจจะไม่มีนะเพราะเราซื้อมาจากตลาดก็มาแชร์กันประมาณเจ็ดปีนะฮะ ก็เราก็จะได้พอสตอกินง่ายๆครับผม